คืนสุดท้ายที่โรงแรมร้าง ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีโรงแรมเก่าแก่ชื่อว่า โรงแรมแชนด์เลอร์ ตั้งอยู่กลางเมืองโรงแรมนี้เคยรุ่งเรืองในอดีตแต่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงทำให้มันต้องปิดตัวลงอย่างถาวรมีตำนานเล่าขานถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้เข้าพักในคืนหนึ่ง และนับแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้โรงแรมนี้อีก กลุ่มเพื่อนห้าคนประกอบด้วยจอห์น แมรี่ ปีเตอร์ แอนนา และมาร์คได้ยินเรื่องราวของโรงแรมแชนด์เลอร์และต้องการพิสูจน์ว่าเรื่องเล่านี้เป็นจริงหรือไม่พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจโรงแรมในคืนหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นและเงียบสงัด เมื่อพวกเขามาถึงโรงแรมความรู้สึกแปลกประหลาดก็ปกคลุมรอบตัวประตูใหญ่ของโรงแรมเปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้องพวกเขาเดินเข้าไปภายในโรงแรมและพบกับความมืดมิดและบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัว จอห์นใช้ไฟฉายส่องทางและพาทุกคนไปสำรวจห้องต่างๆในโรงแรมห้องพักส่วนใหญ่ถูกปล่อยทิ้งร้างและมีฝุ่นปกคลุมหนาเตอะปีเตอร์พบกับบันทึกเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวของโรงแรมนี้ บันทึกนั้นเล่าถึงการหายตัวไปของผู้เข้าพักในคืนหนึ่งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันยังบอกถึงเสียงกระซิบและภาพหลอนที่ผู้เข้าพักเคยเห็นในโรงแรม ในขณะที่พวกเขาอ่านบันทึกแมรี่ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเรียกชื่อเธอจากห้องข้างๆเธอเดินตามเสียงนั้นไปและพบกับห้องหนึ่งที่ยังคงมีแสงไฟสลัวๆส่องออกมา เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เธอเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้องผู้หญิงคนนั้นหันมามองเธอด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและยิ้มอย่างน่ากลัวแมรี่ตกใจและรีบกลับมาหาเพื่อนๆจอห์นพยายามปลอบใจแมรี่และบอกว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนแต่เมื่อพวกเขาเดินต่อไปในโรงแรมเหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้นเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบนและเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา พวกเขาตัดสินใจขึ้นไปสำรวจชั้นบนและพบกับห้องหนึ่งที่ถูกล็อกไว้จอห์นใช้เวลาสักครู่ในการเปิดประตูเมื่อเขาเปิดประตูออกพวกเขาพบกับห้องนอนที่ยังคงมีเตียงและของใช้ส่วนตัวของผู้เข้าพัก บนเตียงนั้นมีรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวหนึ่งที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขแต่ทันใดนั้นปีเตอร์เห็นเงาร่างของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างเตียงเธอจ้องมองมาที่เขาและหายไปในพริบตา ทุกคนรู้สึกได้ถึงความกลัวที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นพวกเขาตัดสินใจว่าจะออกจากโรงแรมนี้ทันทีแต่เมื่อพวกเขาเดินลงมาถึงชั้นล่างประตูกลับถูกล็อกจากด้านนอกพวกเขาพยายามเปิดประตูและหน้าต่างแต่ไม่สำเร็จ ในขณะที่พวกเขากำลังหาทางออกเสียงกระซิบและเสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพวกเขาเห็นเงาร่างของผู้หญิงและเด็กที่ไม่มีตัวตนปรากฏตัวในทุกมุมของโรงแรม มาร์คพยายามหาทางออกจากหน้าต่างในห้องครัวแต่กลับพบกับเงาร่างของผู้ชายที่ยืนจ้องมองเขาอย่างน่ากลัวเขาพยายามหนีแต่กลับพบว่าทุกทางนี้ถูกปิดกั้น จอห์นจำได้ว่าบันทึกบอกเล่าว่าการหายตัวไปของผู้เข้าพักเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาพบกับวัตถุประหลาดในห้องใต้ดินเขาตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจห้องใต้ดินและหวังว่าจะหาทางแก้ไขเหตุการณ์นี้ เมื่อพวกเขาลงไปถึงห้องใต้ดินพวกเขาพบกับกล่องเก่าๆที่มีสัญลักษณ์แปลกๆสลักอยู่จอห์นเปิดกล่องนั้นออกและพบกับเครื่องรางที่มีคำสาป เมื่อจอห์นหยิบเครื่องรางขึ้นมาเสียงกรีดร้องดังขึ้นอย่างน่ากลัววิญญาณร้ายที่หลอกหลอนโรงแรมนี้ปรากฏตัวขึ้นในรูปร่างที่น่าสะพรึงกลัวมันจ้องมองมาที่พวกเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและเริ่มเข้ามาใกล้ จอห์นรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายเขาตัดสินใจที่จะทำลายเครื่องรางนั้นเพื่อหยุดวิญญาณร้ายเมื่อเขาทำลายเครื่องรางวิญญาณร้ายก็หายไปทันที ประตูและหน้าต่างของโรงแรมกลับเปิดออกทุกคนรีบหนีออกจากโรงแรมและกลับไปยังหมู่บ้านพวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังและขอให้ไม่มีใครเข้าไปในโรงแรมแชนด์เลอร์อีก จอห์น แมรี่ ปีเตอร์ แอนนา และมาร์คกลับไปยังชีวิตปกติของพวกเขาพร้อมกับประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนพวกเขาได้เรียนรู้ว่าไม่ควรเล่นกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้และความอยากรู้อยากเห็นอาจนำไปสู่ความตาย